ในป่าลึกแห่งแอฟริกา มีตำนานเล่าขานถึงสัตว์ร้ายนามว่า กรูมบ้า ร่างกายสูงใหญ่เหมือนช้าง แต่มีหัวเป็นงูพิษ ดวงตาสีแดงก่ำ กรูมบ้าจะซ่อนตัวในหนองน้ำ รอเหยื่อที่กระหายน้ำ ชาวบ้านเล่าว่า ใครที่มองตากรูมบ้า จะถูกสาปให้กลายเป็นหิน มันล่าเหยื่อด้วยการพ่นพิษร้ายกาจ ใครโดนเข้ามีอันต้องสิ้นใจภายในพริบตา แต่ใช่ว่ากรูมบ้าจะร้ายกาจอย่างเดียว มันยังเป็นผู้พิทักษ์ผืนป่า ใครที่เคารพธรรมชาติไม่ตัดไม้ทำลายป่า กรูมบ้าจะไม่ทำร้าย กรูมบ้าสอนให้เรารู้ว่า ความแข็งแกร่งมาพร้อมกับความรับผิดชอบ และพลังอำนาจต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วคุณล่ะ เคยเจอสัตว์ประหลาดในฝันร้ายบ้างไหม หรือบางทีสัตว์ประหลาดอาจเป็นแค่ภาพสะท้อนของความกลัวในใจเราเอง